ถ้าถาม ความง่ายแล้วก็ความคาดหวังเนี่ยจะต้องยอมรับเลยว่ากลุ่มสายตาสั้นโดยเฉพาะสั้นน้อยนะคะสายตาสั้นน้อยเนี่ยก็จะคาดหวังผลได้ค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำสายตาสั้นมากบางทีเนี่ยอาจจะต้องได้ทัชอัพทีหลังแต่ละวิธีแต่ ในทุกๆค่าสายตาเช่นยาวหรือเอียงเนี่ย เราอะเห็นพัฒนาการของเครื่องที่มีต่อการรักษาเหล่านั้นนะเช่นสมัยก่อน RelexSMILE เนี่ยมีแต่สายตาสั้นอย่างเดียวไม่มีการรักษาสายตาเอียงเลยถัดมาไม่กี่ปี สามถึงสี่ ปีสามารถรักษาเอียงได้จากน้อยๆก่อน แล้วจากนั้นก็เพิ่มมาจนเอียงได้ถึงห้าร้อยและในปัจจุบันเนี่ยก็มีการทำสายตายาว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราอะรักชอบว่าสายตาสั้นเนี่ยทำแล้วแม่น แต่พัฒนาการของเครื่องนั้นมีตลอดเวลาแล้วลองพูดถึงการรักษาสายตาเอียงกับสายตายาวซิ อาจารย์ตุลไม่ชอบเหรอเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็น personal นะคะ สายตาเอียงเนี่ยค่ะ เรามีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะเราคาดเดาให้เป็นศูนย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากยิ่งโดยเฉพาะคนที่สายตาเอียงเยอะนะคะเวลาทำเนี่ยบางทีมันจะเหลือนิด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 แต่ก็แปลกค่ะคนกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าจะสายตาเหลือนะเขาจะ happy มากกว่ากลุ่มสายตาสั้นอาจเป็นเพราะว่าภาวะสายตาเอียงเนี่ยเป็นภาวะที่เราไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ด้วย contact lens ที่เป๊ะหรือแว่นที่เป๊ะเลยแต่เมื่อเรามาเจียระไนบนกระจกตาแล้วอ่ะมันให้ความที่ว่าใกล้เคียงกับค่าสายตาได้ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าสายตาเอียงจะเหลืออยู่บ้างนะก็ชอบอีกอย่างนึงเนี่ยสายตาเอียงเราจะพบว่าบางทีอ่ะเขาจะกลับมาได้ไวกว่าสายตาสั้นแล้วสายตายาวเป็นยังไงสายตายาวเนี่ยก็วิธีการรักษาสายตายาวก็มีมานานแล้วนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้คือยาวแบบยาวแต่กำเนิดนะคะการรักษาสายตายาวจะต่างจากสายตาสั้นตรงที่ว่าการเจียเนี่ยจะจะเจียระไนด้านขอบ ด้านขอบเยอะกว่าในขณะที่สายตาสั้นเนี่ยเราเจียตรงกลางนะเพื่อให้รูปร่างของกระจกตานั้นเนี่ย สำหรับสายตายาวเนี่ยเพื่อให้นูนขึ้น บางทีสายตายาวเนี่ย ก็จะคาดเดาผลการรักษาได้ยาก กว่าสายตาสั้น และก็มีการกลับมาได้คล้ายๆกับค่าสายตาเอียงเยอะแอบกระซิบว่ารู้สึกว่าที่ง่ายแล้วก็แม่นเนี่ยคือสายตาสั้นน้อย แต่ก็ไม่ต้องกลัวจะจนเกินไปเพราะว่าพัฒนาการเหล่านี้ของการ development ของเครื่องมือเขาพยายามทำให้เกิดความแม่นยำเสมอร่วมกับอีกอันหนึ่งคือพอเราทำมานานเนี่ยหมอทุกคนเขาก็จะมีเขาเรียกว่าโนโมแกรมของเขาว่าเช่นถ้าสายตาสั้นเท่านี้โนโมแกรมของหมอจะเป็นยังไงแล้วพยายาม ใช้ nomogram เหล่านั้นเพื่อให้ค่าใกล้เคียงกับศูนย์แต่จำเป็นต้องเป็นศูนย์หรือเปล่านั้นไม่นะคะบางทีอาจจะเหลือ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ถ้าเราใช้ชีวิต twenty over happy ได้หรือ physiologic vision ได้ ก็เพียงพอแล้วนะเราพยายามถนอมกระจกตาให้เหลือได้แข็งแรงมากที่สุด balance ตรงนี้ให้ดีสำคัญกว่า